สวัสดีครับลูกค้า วันนี้มีที่ดินแปลงใหม่มานำเสนอ รหัส พี ซี อาร์ สองสามหนึ่งสองสอง นะครับ ที่ดินเป็นโฉนดพร้อมโอนขายเงินสด มีเนื้อที่ หนึ่งงาน สามสิบห้า ตารางวา ขายในราคา สี่แสนหกหมื่น บาทครับ ค่าธรรมเนียมการโอนคนละครึ่ง ด้านหน้าติดถนนกว้าง สิบห้า เมตร ด้านข้างลึก สามสิบหก เมตร ที่ดินเหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยอยู่ในชุมชน ที่ดินอยู่ห่างสถานีอนามัย วัดเจริญเมือง ไม่เกิน สามร้อย เมตรครับ ห่างจากพหลโยธินและเซเว่นอีเลฟเว่น หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวอำเภอพาน สิบ กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงราย ห้าสิบสาม กิโลเมตร ที่ดินตั้งอยู่บ้านกล้วย ตำบลเจริญเมือง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรหรือ ไลน์ ศูนย์เก้าหนึ่งสี่เจ็ดแปดสามเจ็ดศูนย์หก และ ศูนย์เก้าสามสองสองหกสี่ศูนย์สองศูนย์ manop นะครับ